สุดยอด พลังมันเอ่อล้นออกมาเลย แต่โคตรหดหู่เลยว่ะ
โว้นี่ใส่หน้ามือเป็นหลังเท้าเลย
ก็มีสติสัมปชัญญะชัดเจนนะ
โอ้
แต่มันก็รู้สึกจอยสุดๆด้วย
แล้วทำไมต้องพูดจาแบบนั้นด้วยอะ
โอ้โอ้โทษที พอดีผมมันอ่อนหัดนะ
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าพูดแบบนั้นนะ
ไอ้คนแบบผมเนี่ยนะหายไปจากโลกนี้ได้ก็คงจะดี
เลิกพูดจาแบบนั้นสักทีฮะฟังแล้วของขึ้น
งั้นขอไปลุยหน่อยแล้วกัน ถึงมันจะล้มเหลวอยู่ดีก็เถอะนะ
แต่เบือนมองไปข้างหน้าสิยะข้างหน้า
ชึบ เอ๋ ร่างกายเคลื่อนไหวตามสัญชาตญาณเลยวะ นี่น่ะเหรอพลังของยายแก่เทอร์โบ หดหูโคตรเลยวะ ทุย
เร็วมากทำแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
เอ้ยหดหูจังเว้ย